สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟท์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำเข็มกลัดติดหน้าอกค่ะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะคะนุ้ยก็เห็นมีหลายๆจังหวัดเนี่ยมีการจัดงานรำประจำปีขึ้นค่ะ อย่างเช่นนุ้ยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีงานรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลย นางรำทุกคนก็จะแต่งตัวมาสวยงามในชุดไทยหรือชุดท้องถิ่นประจำจังหวัดนั้นๆนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นุ้ยก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ จะกลัดติดหน้าอกเสื้อหรือกลัดสไบเพื่อเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับการแต่งกายของเราค่ะ ซึ่งนุ้ยบอกเลยนะคะว่าวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆค่ะ จะทำไว้ใช้เอง ทำใส่กับเพื่อนๆเป็นทีมหรือทำขายก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามหรรษาคราฟท์ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์และลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าค่ะ นุ้ยใช้เป็นผ้าไทยนะคะ ก็จะมีผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้าใช้ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ต่อไปเข็มกลัดค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเข็มกลัดที่มีแป้นด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกค่ะ หรือจะใช้เป็นเข็มกลัดธรรมดาก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเข็มกลัดธรรมดาเนี่ย เราจะต้องใช้ผ้าสักหลาดเพื่อมาปิดด้านหลังของเข็มกลัดด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงและเรียบร้อยสวยงามค่ะ ต่อไปเข็มเย็บผ้า ด้าย กรรไกร และปืนกาวซิลิโคนค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดผ้าให้มีความยาว 28 เซน กว้าง 8 เซนค่ะ พับครึ่งผ้าด้านยาวให้ด้านถูกทบกันค่ะ วัดจากริมผ้าเข้ามาประมาณครึ่งเซน และขีดเส้นไว้เป็นแนวเย็บนะคะ ใช้เข็มเย็บผ้าเย็บตามรอยเส้นเลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วให้พับริมผ้าด้านบนทบครึ่งลงมาบรรจบกับริมผ้าด้านล่างค่ะ ผ้าก็จะทบกันเป็น2ชั้น เป็นวงกลมในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นใช้เข็มเย็บผ้าเย็บริมผ้าในส่วนนี้รอบทั้งชิ้นเลยค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วให้ดึงด้ายรูดให้ผ้ามารวมกันตรงกลางค่ะ ดึงด้ายให้แน่นๆให้ผ้ามาชิดกันและมัดปมเพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงค่ะ ผ้าก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปติดเข็มกลัดด้านหลังผ้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้เข็มกลัดแบบมีแป้นก็สามารถทากาวและติดด้านหลังผ้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าใช้เข็มกลัดธรรมดาแบบนี้ให้ตัดผ้าสักหลาด โดยเราจะใช้ขนาดผ้าเท่ากับเหรียญบาทหรือเหรียญ2บาทค่ะ จากนั้นนำเข็มกลัดวางทาบลงไปกึ่งกลางผ้า โดยวางให้ค่อนไปด้านบนเล็กน้อยเพื่อเป็นการกระจายน้ำหนัก ตอนเราใส่เข็มกลัดเข็มกลัดจะได้ไม่คว่ำค่ะ ใช้เข็มเย็บผ้าเย็บเข็มกลัดติดกับผ้าไว้ค่ะ เสร็จแล้วทากาวและนำผ้าสักหลาดปิดทับลงไปกึ่งกลางเข็มกลัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะตกแต่งเข็มกลัดกันนะคะ ก่อนตกแต่งให้ใช้เข็มหมุดหรือทำการมาร์กจุดตามแนวเข็มกลัดด้านในไว้ด้วยนะคะ ว่าอยู่ในระนาบไหน เพื่อที่ตอนที่เราตกแต่งด้านหน้าเข็มกลัดของเราจะได้ไม่เบี้ยวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆตกแต่งตามความชอบได้เลยนะคะ เข็มกลัดติดหน้าอกดอกคูณเสียงแคนของนุ้ยก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมออกงานแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ รวมถึงฝากกดติดตามหรรษาคราฟท์ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ